และวันนี้เราอยู่กันกับ Newspaper Day รับบทเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ในเมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม ทั้งมีคนถูกฆ่าและเด็กหายตัวไป แถมเพื่อนบ้านละแวกนี้ยังทำตัวแปลกๆ <laughs> Top 10 ฉากในเกมสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุด เมื่อกี้คืออันดับที่ 1 อย่างแน่นอน อันนี้คือเริ่มเกมเลยเหรอครับ เหมือนจะอยู่ในห้องเรียน แต่เสียงดูไม่หนุ่มน้อยเท่าไหร่ ดูเหมือนฉันจะเผลอหลับไปอีกแล้ว แล้วไม่มีใครปลุกเลย เพื่อนๆกลับบ้านกันหมด เอาละครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอุ๊ย ทีวีผีสิงติดเองได้ ว้าว รายการข่าวด่วนนะครับ Breaking News ดูซิว่ามีข่าวอะไร
Two bodies were found on the main street Northway.
สอง ศพถูกพบอยู่กลางถนนนอร์ทเว ย์เป็นศพของผู้ชาย
It was discovered that they were two men of approximately 25 years old.
สองคนอายุราวๆ 20 กว่า
They were brutally stabbed and abandoned in the middle of the street, and unfortunately for the community, a 15-year-old boy, named Nick, has disappeared altogether.
พวกเขาถูกฆ่าอย่างโหด เหี้ยมด้วยการ ถูกของมีคมแทง ศพถูกทิ้งเอาไว้กลางถนนสร้างความหวาดผวาให้กับคนใน ท้องที่เป็นอย่างมาก หนำซ้ำยังมีเด็กผู้ชายอายุ 15 ปีหายตัวไป
His parents mentioned that he went to school and did not return home.
เด็กคนนี้ชื่อว่านิก พ่อแม่ของเขาบอกว่าเขาออกไปที่
They are desperate for any news.
โรงเรียนและยังไม่กลับมาที่บ้านเลย
If you have information, please report it to the authorities.
สร้างความหวาดวิตกให้ กับพ่อแม่เป็นอย่างมาก ถ้าหากมีใครพบเห็นข้อมูลอะไร ได้โปรดแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบโดยด่วน ว้าว นี่มีเรื่องน่ากลัวแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเราตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮ่าฉันรีบกลับบ้านดีกว่าก่อนที่จะดึก โอเค โอ้แล้วไม่มีใครปลุกเราด้วยนะครับ เสียงมันแปลกๆ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะให้เราเดินที่โรงเรียนแล้วโดน jump scare แบบ ยามเข้ามาเตือนแบบ เอ้ยไอ้หนุ่มทำไมยังไม่กลับบ้าน แต่น่าจะไม่ใช่นะครับ จากเสียงนี่คือเรากลับมาถึงบ้านแล้วหรือเปล่า มันเป็นเสียงปิดรั้วแล้วอะ อ้าว ปิดรั้วโรงเรียนเฉยๆ ไม่มีอะไร ต้องปั่นจักรยานกลับบ้านเองเหรอ โอ้บรรยากาศแปลกดี ไปครับปึ๊บปั่นจักรยานแบบไม่ใช้มือ <laughs> เกมนี้มีต่างชาติบอกว่าให้บรรยากาศเหมือน Fear to Fathom เลยนะครับ มาดูกันว่าจะสมคำล่ำลือจริงไหม เฮ้ย อันนี้ต้องแวะซื้อของหรือเปล่าอิดอิดโอ้ ความ แวะร้านก่อนวันนี้อ้าว เหมือนร้านจะเจ๊งนะครับ มันปิดไม่มีของบนชั้นเลย งั้นไปก็ได้เงียบงั้นต่อเงี้ย ถ้าผมชนรถจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ตุ้ม <laughs> นิ่งเลยนิ่งแบบนิ่งแบบสุดๆ ไม่มีแรงกระแทก เฮ้ยนี่น่าจะเป็นหอพักของเราหรือเปล่าปึ๊บ แม่อยู่ที่บ้าน โอเค อยู่ชั้นบนเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมว่าไม่น่าใช่บ้านเราทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นพวกหอพัก มีหลายห้องอะไรแบบนี้ เย้นั่นแม่ผมเลยครับเนี่ย <laughs> แม่ดูหลอนแปลกๆ
ไงลูกรัก ลูกเห็นข่าวหรือยังจ๊ะ
เห็นแล้วครับแม่มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายในหมู่บ้านนี้เลย
แม่ทิ้งกริวชีสเอาไว้ให้กับลูกแล้วบนโต๊ะนะจ๊ะ เอาไปอุ่นกินได้เลย
ขอบคุณครับแม่กำลังหิวอยู่พอดี เย้ grilled cheese grilled cheese คืออันไหนวะแม่ผมเห็นแต่มีดว่าแต่แม่ดูอะไรอยู่เหรอครับแม่อ้าว แม่ดูจอดำตั้งใจดูซะด้วยสิแปลกๆนะเราเนี่ยแปลกๆถ้าแม่ไม่มีอะไรดูแนะนำให้เปิดช่องพี่ไอโตะนะครับเขาบอกว่าดูตอนกินข้าวสนุกมากอันนี้ห้องอะไรเปิดไม่ได้ ว่าแต่ grilled cheese มันอยู่ไหนอะผมไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่บนโต๊ะเลยนะ อันนี้เหรอ แค่นี้จริงๆเหรอครับเอาใส่กระทะ ทอดเองด้วยไม่ต้องเปิดไฟ ว้าวลองดมดูได้ครับกลิ่นหอมทะลุจอเอาล่ะฉันคิดว่าแซนด์วิชพร้อมแล้วเอาใส่จานกันโอ้ยจะหยิบด้วยมือเปล่าเลยเหรอ <laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่เป็นไรเฮ้ยจึ๊บกินเลย งำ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  เรื่องจริงผมถือไม่ไหวนะเนี่ยร้อนไม่หน่อย เอาล่ะฉันควรจะเข้านอนได้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกที่ทำงานส่งหนังสือพิมพ์ฉันต้องการพลังงานเพิ่ม ปึ๊บ อันนี้ห้องนอนเราเหรอ <laughs> Top 10 ฉากในเกมสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดเมื่อกี้คืออันดับที่1อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย ปิดม่านหน่อยได้ไหมเอากด sleep เฉยจะปิดม่าน โอ้ได้เวลาไปทำงานแล้วเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสไปส่งหนังสือพิมพ์ให้เพื่อนบ้านกันดีกว่าเล่นกีตาร์ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับกด E มันเปิดประตูเฉยเลย เกมบ้านี่ ยึบ เดี๋ยวปิดประตูบ้านให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่หลอน เรียบร้อย อันนี้เราน่าจะตื่นแต่เช้าเลยนะครับเช้าตู่เพื่อไปส่งหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแต่จักรยานคู่ใจของเราก็ยังอยู่ที่เดิมไปครับ เอ๊ะ มันมีรอยล้อ <laughs> มีรอยล้อเมื่อวานด้วยเหรอ ไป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 ปึ๊บ บ้านแรกที่ต้องแวะคือบ้านที่อยู่ถัดจากมินิมาร์ทไปทางซ้ายฉันแน่ใจว่าฉันจำไม่ผิดเอ๊ะว่าแต่เรามีหนังสือพิมพ์แล้วเหรอแปลกจัง โยนเลยไหมครับหรือว่าต้องลงไป อ้าวเฮ้ยขับเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนอันนี้บ้านแรกหรือเปล่า ไม่ต้องเหรอเอ้ยรถ โอ้ยทะลุผ่านจักรยานผมเฉยเลยเอาเป็นว่าผมจอดดีๆแป๊บจอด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 เอียดเอียดเอียด โอเค คือด้วยความที่ตัวละครหลักของเรามันก็ไม่ได้พกหนังสือพิมพ์มาผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องส่งบ้านไหนยังไงอะแล้วลองดู ไม่ได้เหรอครับเอ้า หรือว่าไปเคาะหน้าบ้านเลย สวัสดีครับผมมาส่งหนังสือพิมพ์เฮ้ยนี่ไงต้องมาเคาะหน้าบ้าน แต่ผมดูในหนังนี่เขาโยนเข้ามาเลยนะ โอ้ลุงนี่คือแต่งตัวรอต้อนรับผมเลยครับในบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์สักอัน หวัดดีครับมิสเตอร์จอห์นสัน ผมเอาหนังสือพิมพ์มาส่งครับ ยินดีที่รู้จักนะไอ้หนู หวังว่านายจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายกับหมู่บ้านของเรา เฮ้ย มีให้เลือกระหว่างจะส่งหนังสือพิมพ์เลย หรือว่าทักทายด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดี ผมว่าลุงเขาก็ดู หน้าตาน่าไว้ใจนะครับ ครับ ผมชื่อเดวิด ผมคือเด็กส่งหนังสือพิมพ์คนใหม่ ส่งหนังสือพิมพ์ให้ ไป โอ้ ขอบใจมากเลยนะไอ้หนุ่มช่วงนี้ก็ระวังตัวด้วยล่ะ โดยเฉพาะเวลากลางคืน ขอให้มีวันที่ดีเอาปิดอัดหน้ากันซะแล้ว แต่เพื่อนบ้านคนแรกก็ดูเป็นมิตรดี เอาล่ะ บ้านต่อไปคือบ้านของมิสเตอร์และมิสซิสโรบินสันหรือเปล่าครับเมื่อกี้อ่านไม่ทัน น่าจะเป็นบ้านตรงนี้แล้ว <laughs> รอรถผมฉลับไปเมื่อกี้อ๋ออย่าสนใจปึ๊บโอ้ยลุเอาแล้วระบบเกมมันเริ่มเล่นผมแล้ว <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม เอารุณสวัสดิ์ครับมิสซิสโรบินสัน ผมเอาหนังสือพิมพ์ประจำสัปดาห์มาให้ครับ
โอ้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะไอ้หนุ่ม เราจะได้รู้ถึงข่าวคราวของแถวนี้
บ้านต่อไปคือบ้านของมิสเตอร์สมิธ สมิธคือหลังนั้นเหรอครับ ไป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  โอ้โหเราต้องจอดจอดแวะๆตลอดเลยนะอุ้ยเจ้า drift จักรยานนี่ก็ไม่เคยธรรมดาเลยสำหรับผม จอดดีๆไม่เคยไม่ได้น่ะ สวัสดีครับ ผมมาส่งหนังสือพิมพ์ โอ้ ขอบใจมากๆเลยนะไอ้หนุ่ม ฉันหวังว่านายจะมีวันที่ดีสำหรับการส่ง แล้วปิดประตูอัดหน้าแล้วยังคุยไม่จบเลยลุง เอาล่ะ บ้านต่อไปคือบ้านของมิสเตอร์โรเบิร์ต ฉันคิดว่าเป็นบ้านที่อยู่สุดปลายถนนนี้ สุดปลายถนน หมายถึงบ้านนี้เหรอ โอเค เอาไม่ใช่ อ๋อ แต่ว่าเรา โอ้ยเจ้าโอ้แล้วจักรยานมันเด้งด้วย <laughs> ผมได้กลิ่นแปลกๆว่าเกมมันจะพาผมไปติดบั๊กยังไงก็ไม่รู้ บ้านที่อยู่สุดปลายถนนคือหมายถึง หลังตรงนั้นเหรอ โฮโฮโฮ เออถ้ามันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านแสดงว่าคนโอ้โอเค ขอบคุณที่เบรกให้ผม แสดงว่าคนร้ายมันก็ต้องอยู่ในหมู่บ้านด้วยหรือเปล่า เอาล่ะ แถมตรงนี้มืดมากเลยนะครับ เอ๊ะ เสียงอะไร ไม่มีใครตอบเลยเนี่ย เอาแหละ ว่าแล้วมันต้องมีสักบ้านหนึ่งที่เล่นผมสวัสดีครับ ว้าว เมื่อกี้คือผมตกใจแทบแย่เลยนะครับ พี่ชาย โทษทีไอ้หนุ่ม ฉันเห็นนายมาแต่ไกล ฉันก็เลยรีบออกมาจากประตูหลัง ขอโทษที่มาช้านะ นายคือเด็กส่งหนังสือพิมพ์ใช่ไหม โอ้โหผม ข้อล่างคือเราจะบอกว่าเราเป็นเด็กใหม่ในหมู่บ้านนะครับ เพิ่งมาทำงานนี้ ผมไม่บอกแล้วกัน ผมส่งหนังสือพิมพ์เฉยๆ จุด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  ครับ ให้ผมไปได้หรือยังครับ พี่ชาย ไป เฮ้ย เฮ้ย บ้านดูแปลกๆนะเราอะเมื่อกี้เหมือนบ้านร้างหรือมันคือแสงสะท้อนเฉยๆวะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนมีหยากไย่อยู่ที่พื้นอะ เอาล่ะไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อดีกว่าวันนี้พอแค่นี้ไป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  คือที่ผมไม่อยากบอกให้เขารู้ว่าเราเป็นเด็กใหม่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าคนแถวนี้ยังไม่รู้จักเรานะครับเขาอาจจะลักพาตัวเราหรือว่าอะไรได้ง่ายไง เฮ้ยจึ๊บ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 ยังนึกว่าจะแหกโค้งแล้วก็ยังชั่ว ผมเกลียดระบบเกมที่มันต้องมีล้อรถจักรยานผมอยู่ด้วยมากเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้เบรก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 อี จูดปุ๊บดิฟนิดหน่อยได้อยู่ เย้ สวัสดีครับคุณเจ้าของร้าน ของกินอยู่ไหน คุยได้ไหมไม่ได้นะครับต้องไปหยิบเลยเหรอ มีหนมไหมครับมีหนม มีนมตายีราฟด้วยสูง <laughs> ดื่มแล้วตัวสูงเท่ายีราฟอย่างแน่นอน สวัสดีครับผมอยากซื้อขนมนะครับ
โอ้สวัสดีจ้าทั้งหมดราคา2เหรียญ99
จ่ายเงินหรือว่าผมลืมอะไรบางอย่างเดี๋ยวแล้วลืมอะไรอ่ะจ่ายเลยแล้วกัน
ขอให้มีวันที่ดีนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยครับเย้เราได้เลมาแล้วมันฝรั่งทอดกรอบเสียงอะไรวะ อ๋อกินแล้วเหรอโอเคน่าจะแกะห่อแล้วกินแล้วนะครับยังรวดเร็ว กินไปด้วยปั่นไปด้วยได้ไหม ได้แหละ นี่ก็ดึกมากแล้วได้เวลากลับบ้าน ไม่มีใครแอบตามมาเนาะ โอเค บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลนะครับ เยี่ยมเลย ไอ้รถคันนี้มันมาจอดใกล้ๆบ้านเรานี่น่าสงสัยหรือเปล่า ปึ๊บอพาร์ตเมนต์นี้ก็มีบ้านเราอยู่คนเดียวด้วยนะหลังอื่นคือปิดไฟมืดหมดนะครับแปลกๆไม่มีแปลกไปกว่านี้ ไป แม่ครับผมกลับมาแล้วแม่ยังดูจอดำอยู่อีกเหรอบอกแล้วไงให้เปิดพี่ไอโตะดู
สวัสดีจ้ะลูกชายวันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ข้อบนคือวันนี้ก็ดีครับแต่ว่าผมกังวลนิดหน่อยเพราะว่าเห็นโปสเตอร์ของเด็กหายตรงไหนวะผมยังไม่เห็นเลยเอาละส่วนข้อล่างเราบอกแม่ได้ด้วยว่าเราเห็นเงาคนแปลกๆที่หน้าต่างห้องนอนเอ๊ะ เอาข้อล่างแล้วกันนะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกลูกลูกอาจจะตาฝาดแล้วก็หลอนไปเองก็ได้ว่าแต่กินอะไรหรือยังจ๊ะ
โอ้โหสุดยอดคุณแม่ดีเด่นไม่เป็นห่วงลูกเลยอะ แม่ครับแต่ผมแน่ใจว่าผมเห็นจริงๆนะผมสาบานได้ไม่ใช่ตาฝาดแน่ๆ
แม่คิดว่าในทีวีเนี่ยก็เวอร์เกินไป ลูกดูทีวีจนหลอนแล้วล่ะ
เอ้ยเหนื่อยจังเลยคุยกับแม่แบบนี้เข้านอนดีกว่าให้ตายเถิด แล้วทำไมห้องนอนเราเปิดอยู่แล้วด้วย แปลกๆนะครับเนี่ย ไม่มีใครแอบดูอีกใช่ไหมเราปิดม่านได้ไหมครับ นอนเลยมีรูปน้องแมวด้วยเพิ่งเห็น เอาล่ะวันนี้เป็นวันใหม่สำหรับการทำงานตื่นในห้องน้ำเหรอ มันกระจกมันอยู่ที่อ่างน้ำเลยนะครับ อาบน้ำนี่คือเห็นกันหมดทั้งบ้าน แม่ทิ้งอาหารเช้าไว้บนโต๊ะแล้วก่อนที่จะออกไปทำงานโอเค มีไข่ดาวนะครับน่ากินอยู่นะ ไข่ดาวไส้กรอก หิวเลย เสียงกินอย่างอร่อยอร่อย ไม่เกรงใจใคร มีดนี่มีไว้ป้องกันตัวใช่ไหม น่าจะต้องออกไปทำงานนะครับ ปิดประตูเรียบร้อย เอาล่ะ บ้านหลังแรกจะเป็นบ้านของคุณแซนเดอร์ แซนเดอร์คือหลังไหนนะ ไม่น่าใช่หลังเมื่อวานหรือเปล่า เอาเป็นว่าปั่นไปก่อนปึ๊บ โปสเตอร์เด็กหายนี่อาจจะเป็นที่ร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า แต่ผม ตอนนั้นผมไม่ได้สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะ เท่าที่เห็น เอ๊ะ อ๋อ นั่นตรงนั้น เขาไม่ให้เราเดินเข้าไปนะครับ เพราะว่ายังทำงานไม่เสร็จ ให้ตายเถอะ โอ้ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าระบบจักรยานนี่คือกิมมิคหรือว่าภาระกันแน่ อ่ะป้ายทางตัน บ้านนี้แน่เลยมันสว่างอยู่นะครับปึ๊บ ไป สวัสดีครับ หนังสือพิมพ์มาส่งก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมครับ เย่เปิดแล้ว เอาคุณลุงหน้าตาคุ้นๆอรุณสวัสดิ์ครับคุณแซนเดอร์ ผมเอาหนังสือพิมพ์มาให้ โอ้ขอบใจมากเลยนะไอ้หนุ่มขอให้มีวันที่ดี เย่ เอาล่ะบ้านต่อไปก็คือบ้านของคุณทอมสัน อาจจะเป็นหลังตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ เหมือนเขาจะเปิดไฟอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจลงก่อนละ ก๊อกก๊อกก๊อกใช่ก๊อกได้แสดงว่าใช่นะครับ โอ้โห หลอน <laughs> คุณทอมสันหน้าตาหลอนแปลกๆสวัสดีครับมิสทอมสันนี่ครับหนังสือพิมพ์ ขอบใจมากเลยนะพ่อหนุ่มว่าแต่เธอคือเด็กส่งหนังสือพิมพ์คนใหม่อย่างนั้นเหรอยินดีต้อนรับ ขอบคุณมากเลยครับคุณทอมสันเย้ไปครับ อีกครั้งหนึ่ง ต้องไปส่งที่บ้านของคุณโรเบิร์ต บ้านที่อยู่โอ้แล้วทำไมจักรยานผมมาอยู่ตรงนี้เองอะ เอ้า จักรยานมันปั่นเองนี่หว่า <laughs> แปลกๆแปลกๆนะเราเนี่ย บ้านของคุณโรเบิร์ตคือไอ้หลังที่อยู่ไกลสุดนั่นอีกแล้วอะ น่าสงสัยแบบสุดๆเอาเป็นว่าผมจะกลับรถไว้ด้วยบ้านหลังนี้คือพร้อมหนีเสมอนะครับจะได้มีทางหนีที่ไล่ เบรกอีด กลับรถให้ดี น่าประมาณนี้นะครับผมวิ่งออกมาจากบ้านแล้วขึ้นรถหนีได้เลย <laughs> ก๊อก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  เชื่อผมเขาไม่เล่นมุกเดิมหรอก เฮ้ย อุ้ยโอ้โหมุกใหม่จริงด้วยโอ้โห คุณโรเบิร์ตผมเอาหนังสือพิมพ์มาส่งครับตกใจหมด นายเองเหรอเดวิดโทษทีนะเพราะว่าอ่านข่าวฉันก็เลยกลัวมากและก็แตกตื่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้านนอกนั่นนะเอาจริงพี่เขาดูน่าสงสัยนะครับแต่เขาก็อาจจะไม่ใช่คนไม่ดีก็ได้หรือเปล่า เกมอาจจะหักมุมว่าคนร้ายเป็นคนอื่นน่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไงดีเอาเป็นว่าเราบอกเขาไปว่าไม่ต้องห่วงครับคือแม่ของผมเนี่ยกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์นี้มากอยู่แล้วอ้างแม่ไปก่อนแล้วกันส่งหนังสือพิมพ์ให้ ขอบใจมากเลยนะ ฉันจะพยายามไม่ทำให้นายตกใจในคราวหน้า ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันครับ
อ้าวโอเค คนร้ายต้องเป็นคนอื่นแน่เลย เกมมันหลอกเราไม่ได้หรอก เชื่อผม คุณเดวิดเขาก็ดูดีนะ ไม่ได้แอบจ้องเราอยู่จากด้านบนด้วย แปลกจังเลยนะ ฉันแน่ใจว่าฉันไม่เคยบอกชื่อกับเขามาก่อน เขารู้ได้ยังไง เอ้ย เอาแล้ว นั่นดิเมื่อกี้ผมก็คิดอยู่ โอ้ แปลกๆนะเราเนี่ย แต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะว่าไปจะ เอาล่ะ ซื้อข้าวกลางวันกินหน่อยดีกว่า วันนี้ควรจะกินราเมง มีราเมงขายด้วยเหรอครับเนี่ยที่ร้านนี้ เบรกอีดโอ้ drift อีกแล้วทำไมที่ร้านเรา drift ได้วะโคตรเจ๋งอะ ผมอยากจอด drift แบบนี้ให้ได้ตลอด นี่ไงโปสเตอร์เด็กหายนะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนมัน wanted นี่มันประกาศจับไม่ใช่เหรอนี่คุณประกาศจับเด็กๆเหรอครับ แปลกๆนะเนี่ยมันไม่ใช่ missing แบบคนหายอะ แล้วในร้านนั่นคืออะไรดูเหมือนหัวขโมยแปลกๆพ่อหนุ่มพวกนี้นั้นเขากำลังทำอะไร ผมไม่เข้าใจเป็นอย่างมากอันนี้กำลังขุดคุย อู้ โอเคแต่ราเมงเราอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ นี่นายได้ตามข่าวช่วงนี้บ้างหรือเปล่านะเขาบอกว่ามีการพบหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยเป็นชิ้นส่วนของเสื้อ อีกไม่นานตำรวจเนี่ยน่าจะหาตัวฆาตกรได้แล้วล่ะ โอ้โชคดีจังเลยนะแต่ถึงอย่างนั้นนั่นก็ทำให้ฉันกังวลอยู่ดีคนร้ายเนี่ยจะเริ่มระวังตัวมากขึ้นแถมยังมีคนหายตัวไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกช่วงนี้ แล้วเขาก็ยังพูดกันอีกว่าชิ้นส่วนเสื้อนั่นน่ะเป็นสีแดงนะแล้วก็เป็นเสื้อของผู้ใหญ่ ใหญ่มาก เอาไอ้พวกนี้มันคุยกันน่าสงสัยอีกอะไรครับเนี่ย ขอคุยด้วยคนได้ไหมครับคือผมเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ผมรู้เรื่องข่าวดีเลยนะ คุณลุงไม่อยากคุยกับผมบ้างเหรอ เอามันไม่คุยก็ได้ไปจ่ายตังค์ไป สวัสดีครับผมอยากซื้อไอ้นี่ครับ
โอ้สวัสดีจ้า2เหรียญ99เหมือนเดิมขอให้มีวันที่ดีนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ เย้ ไปก่อนนะปล่อย พี่ชายเขาประชันหน้ากันไปเรากลับบ้านดีกว่าแม่รออยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแม่กลับบ้านพรุ่งนี้เหรอ โอ้คือวันนี้เราต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับเอาแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัยแปลกๆต้องมีใครบุกมาแน่เลยอ่ะ ขอจอดแบบ drift อีกรอบนะครับ drift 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 อีบ เอ้ยได้แล้วเอาว่ะเริ่มมีเทคนิคใหม่ในการจอดจะได้ไม่ต้องจัดจักรยานเวลาจะวิ่งหนีใคร กลับมาแล้วครับบ้านที่เงียบเหงา เวลาเที่ยงคืน41นาทีแปลกๆทำไมเตียนเอ้ย ดูทีวียันเที่ยงคืนเลยเหรอครับไอ้หนุ่มยังไม่นอนใช่ไหม เฮ้ยนั่นเสียงอะไรนะ เสียงมาจากไหนอะพอกันทีใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูดีกว่าฉันไม่อยู่แล้วฉันต้องหนีไปขอความช่วยเหลือแต่ มันก็ดูไม่มีใครบุกเข้ามาในบ้านนะผมว่าเสียงมันมาจากข้างนอก <laughs> ออกไปนี่ไม่น่าปลอดภัยมากกว่า แปลกๆ อุ้ยไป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 หนีออกจากที่นี่โอ้ ทิ้งบ้านเลยนะครับคือตอนนี้ผมเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยแบบไกลปูจัดๆไม่อยู่แล้วเฮ้ย เสียงรถตำรวจเหรอ ใครแจ้งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะแปลกๆเอ๊ะ คืออะไรครับเนี่ยโอ้ เอาแล้วพี่ตำรวจไปไหนแล้วเร็วเหลือเกิน เราต้องไปไหนอ่ะจะว่าไป ผมว่าผมจะลองไปเคาะบ้านสักหลังหนึ่งเผื่อจะมีคนช่วยเรา สวัสดีครับ โอ้โหเคาะไม่ได้ อย่าบอกนะว่าต้องไปที่บ้านหลังสุดท้าย เฮ้ยแต่เขาอาจจะเป็นคนเดียวที่ช่วยเราได้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนดีอ่ะ เอาเป็นว่าผมจะลองปั่นไปดู แงน ผมขอเดิมพันกับบ้านหลังนั้น ไม่ดีที่สุดก็เลวร้ายที่สุดไปเลยไปครับ จอด เบรกอย่างดี ไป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  ทำไมเหมือนเปิดต้อนรับเลยอะครับ แปลกๆนะเราเนี่ย แปลกจังเลยนะทำไมประตูบ้านถึงเปิดไว้ในเวลาแบบนี้เวลาประมาณตีหนึ่ง แปลกสุดๆไม่มีแปลกไปกว่านี้ อุ้ย น้องตาย เก้าอี้โยกโยกเองด้วยนะครับ โอ้โหห้องนอนแบบซาตานไม่มีซาตานไปกว่านี้ เอาละ ผมเปลี่ยนหลังทันไหมครับผมมาผิดหลังแน่ๆไม่น่ามาขอความช่วยเหลือบ้านนี้เลยอ่ะ ฉากนี้ผมขนลุกอยู่นะถึงแม้ว่าเกมมันจะกาวมากก็ตามอ่ะ ห้องใต้ดินเหรอ แล้วชั้นบนนะเอาไหนดีเอาชั้นบนก่อนแล้วกันเอาขึ้นไม่ได้ เหลือแค่ห้องใต้ดินและไอ้หนุ่ม ไม่เห็นมีใครอยู่เลย เอ๊ะ ชิดกำแพงแบบชิดไกลมากอะผมอะ ไม่มีของอะไรเลยนี่หว่า แต่ตรงนั้นน่าสงสัย ไม่มี โอเค ไฟกระพริบซะด้วย เอาดับ มืดจังเลยอะฉันต้องการไฟฉาย ไฟฉาย น้องต่ายมีไฟฉายไหม เอา แล้วเปิดทีเดียว3อันปิดก็3อัน อันที่2เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ไฟฉายกู้โลก ในที่สุด โอ้มาส่องห้องนอนก่อนนะครับ อันนี้รูปอะไรเนี่ย รูปเด็กผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับรูปหัวใจ เอาแล้ว ต้องเป็นคนที่รักเด็กมากแน่ๆ รักแบบในหลาย ๆ ความหมาย คือมันมีข่าวเด็กหายตัวไปใช่ไหม คนร้ายคือไอพี่คนนี้แน่ <laughs> ไม่ผิดนะคำถามคือมันมีคนมาบุกบ้านเรา แต่ทำไมเราต้องหนีมาอยู่บ้านคนน่าสงสัยด้วยวะ แต่ก็ทำไปแล้วนะครับ เกมมันไม่ให้ทางเลือกอะไรกับเรา ไปสำรวจที่นี่กันต่อ ที่ที่โคมไฟแตก แต่ห้องใต้ดินบ้านมันลึกมากเลย แล้วทางเหมือนทางตันแต่ไม่ใช่ โอเค ปึ๊บ เอาไฟฉายกระพริบ อาถรรพ์สุดๆ เอ้ยนั่น ไม่ว่ามันจะมีอะไรอยู่ก็ตาม ฉันต้องเปิดประตูนี้ แต่ว่าต้องตามหากุญแจ เจริญพรนะโยม กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย ลิ้นชักที่2อีกแล้ว มันมีอะไรอีกไหมเนี่ย เก็บไปหมดให้หมดเลยรอบเดียวจะได้ไม่ต้องขึ้นมาใหม่ ลิ้นชักล่าง ไม่มีแล้วนะครับ เสียงเหมือนเสียงหนู อ้าว แปลกๆ ทำไมมีอะไรแตกด้วย แมวดำนี่เป็นลางร้ายหรือเปล่าครับในเกมนี้ ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับความเชื่อว่าเป็นความเชื่อที่ไหนนะครับ แต่ เกมน่าจะใส่มาเป็นกิมมิคว่า ใช่ครับ <laughs> ลางร้ายของเรา หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับแม่มดหรืออะไรแบบนี้ เพราะว่าเมื่อกี้มันก็มีกับไม้กางเขนกลับด้าน ใช่ไหม เอาแล้วไฟเริ่มกระพริบอีกแล้ว ผมละเกียดจริงๆ เกมบ้านี่ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่หลังประตู นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้โห ว่าจับเด็กมาทำบูชายัญชัดๆเลย ผมว่าชัดเจน โอ้โห แล้วศพเยอะมากนะครับ มีศพแบบห้องชันสูตรศพด้วยดิ พร้อมกับกรงขังเด็ก พร้อม ผมไม่น่ารอดจากที่นี่แล้วโอ้มีบุหรี่ มันเพิ่งลุกไปเหรอครับ จะสื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหม เอ๊ะ แล้วผมมาทำอะไรที่นี่วันนี้ผมต้องรีบหนีแล้วใช่ไหมไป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  เราเจอหลักฐานทุกอย่างควรจะรีบไปแจ้งตำรวจ แต่จะได้แจ้งไหม มาเสี่ยงกัน เย่อีเยอีเย โอ้โห ใจคอไม่ดีเลย มันดักหน้าผมผมนึกว่ามันมาจากข้างหลัง เรียบร้อย เอานี่คือผมเลยเนี่ยโปสเตอร์คนหาย ส่วนคนเด็กคนอื่นโดนประกาศจับ แล้วก็ไม่เคยมีใครหาตัวคุณเจออีกเลย โอ้โหพร้อมกับเด็กคนอื่นอีกมากมายนะครับ วัยรุ่นเทสดีทั้งหลายต้องหายตัวไปในห้องนั้น โอ้เรากลายเป็นเหยื่อ สรุปคือมันจับเด็กมาทำพิธีกรรมอัญเชิญปีศาจซาตานหรือว่าอะไรของมันก็ตามแต่อาจจะทำพิธีกรรมเพื่อกดกาชาก็ได้เนื่องจากเกลือบ่อยเกินไปก็เลยใช้เด็กหนึ่งคนทำพิธีกรรมแลก1 SSR ผมว่าต้องใช่แน่ๆโอ้ วิทยาฉากสุดท้ายต้องบอกว่าเกมทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับคือเขาบิ้วความสยองขึ้นมาได้อะ จากตอนแรกเกมคือเกมกาวล้วนๆไม่มีอะไรผสม อันนี้คือผมกลับมาเล่นใหม่เพื่อตามหาฉากจบอีกรอบและ ผมสงสัยว่านี่ใครวะ มันไม่ใช่รูปตัวละครหลักเราไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเราต้องมีรูปหนุ่มแว่นกับสาวคนนี้ในห้องด้วยแปลกๆนะเราเนี่ย โคตรๆจะไม่ปกติ มาแล้วผมก็มาถึงฉากบ้านนี่อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยจะว่าไปวันนี้เกนชินแพทใหม่พอดี <laughs> ผมขอทดสอบวงเวทพี่เขาหน่อยเถอะ มากดกาชาหาชาสก้ากัน อุ้ยสีทองทองด้วยอู้วงเวทศักดิ์สิทธิ์เอาเวอร์ของจริง เดี๋ยวผมเอาภาพแปะให้ดู โอ้ ฉีฉี C7 อะไรครับเนี่ย ผมว่าวงเวทพี่แปลกๆโอเคกลับมาเล่นเกมบ้านนี่ต่อ ผมว่าเราอาจจะต้องวิ่งกลับเข้ามาป่ะมันน่าจะมาจากข้างบนนะครับผมว่า มันมาแล้วไปไปไปหนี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  ไม่อยู่แล้วครับรอบนี้ไม่หันไปมองเลยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบไฟพริบอะไรครับเนี่ยเฮ้ยวิ่งติดวิ่งติดแบบแปลกๆผมรู้สึกว่ามันจะวิ่งไม่ทันยังไงก็ไม่รู้ไม่ทันทันไหมเนี่ยทันต้องทันแหละทันเฮ้ยเฮ้ยนิดนึงนิดนึงไม่กล้าหันไม่กล้าหันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมปิดประตูซ่อน โอ้ เสียวลางมากเลยครับผมไม่รู้มันวิ่งเร็วแค่ไหน โอ้โอ้ เฮ้ย แล้วพี่ เดินไปมองกำแพงนั่นนะ มันนิ่งเลยแล้วเราทำไงต่อแล้วเราเปิดไฟฉายนี่หน้าด้านสุดๆออกได้ยัง อุ้ย แปลกๆมันเมื่อกี้มันถอยหลังมาด้วย <laughs> ไม่ผมจะไม่หันกลับไปมองนะไม่มีทางไม่เอาใครจะอยู่ก็อยู่ตูไม่อยู่แล้วครับเฮ้ยตำรวจมาคุณตำรวจครับช่วยผมด้วย มีคนร้ายตามผมมา มันอ้าว หายไปไหนวะ ไม่เป็นไรตำรวจอยู่ข้างหน้า ผมเจอคุณตำรวจบนถนน และผมรีบแจ้งความบอกทุกอย่างให้เขาฟังถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเจอ ในชั้นศาลคุณโรเบิร์ตได้สารภาพผิด และเฉลยแรงจูงใจของเขา ที่เขาทำไปไม่ได้เพื่อกดกาชา เขาจับคนมาเป็นเครื่องสังเวยเพราะพยายามที่จะสื่อสารกับลูกชายที่ตายไปแล้วของเขา โอ้ มันก็เลยมีรูปเด็กอยู่ที่หัวเตียงใช่ไหมสรุปว่าเด็กคนนั้นก็คือลูกชายของเขาที่ตายจากไป เขาก็เลยต้องจับเด็กคนอื่นมาบูชายัญ แต่จากประสบการณ์เรื่องสยองของผมคือ ส่วนใหญ่เวลาทำพิธีกรรมแบบนี้แล้วได้พูดคุยกับคนตายอ่ะ คนที่มาคุยด้วยน่าจะไม่ใช่ลูกชายของเขาจริงๆอ่ะ น่าจะเป็นพวกปีศาจที่ปลอมตัวมาแล้วก็ปั่นหัวเขามากกว่า เหมือนปีศาจกำลังหลอกใช้ให้เขาทำพิธีกรรมอ่ะ แต่ว่าในเกมก็ไม่น่ามีเฉลยอะไรมากกว่านั้นนะครับ เอาล่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Newspaper Day โดยรวมผมว่า <laughs> เกมมันกาว แต่ว่าฉากสุดท้ายก็สยองใช้ได้อยู่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย เอาล่ะ วันนี้ผมไอโตก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ ไปเล่นเกนชินดีกว่า <laughs>